สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมเนติภูมินวรัตน์ในรายการเปิดเลนส์ส่องโลกทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามแห่งนี้ครับในค่ำคืนนี้ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกจะขออนุญาตเรียนรับใช้ท่านผู้ชมในเรื่องราวเกี่ยวกับเอเชียกลางกันต่อนะครับ ท่านผู้ชมครับผู้คนชนเอเชียกลางนั้นเป็นพวกที่ชอบร้องรำทำเพลงอะไรหน่อยหนึ่งก็ร้องเพลงอะไรอย่างหนึ่งก็เต้นรำถ้าท่านผู้ชมไปทานอาหารในร้านอาหารของเอเชียกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศอุซเบกิสถานท่านจะเห็นได้ว่าจะต้องมีการเต้นรำทุกครั้งไปครับ หรืออย่างสมัยที่คุณพ่อของผมไปตระเวนในแผ่นดินถิ่นเอเชียกลางในสมัยก่อนโน้นเกือบจะยี่สิบปีที่แล้วแล้วนะครับไปที่ไหนถ้าเป็นผู้ชายเขาจะให้ทำข้าวหมกซึ่งเป็นข้าวที่นิยมรับประทานกันมากในประเทศอุซเบกิสถานและประเทศอื่นๆในเอเชียกลางครับ พอทำข้าวหมกเสร็จก็ยกไปให้รับประทานกันจากนั้นก็จะให้ลูกสาวของเจ้าของบ้านมาเต้นรำอวดแขกถ้าเป็นบ้านเราก็อายกันนะครับแต่วัฒนธรรมของเอเชียกลางสมัยก่อนโน้นเขาไม่อายกันสิ่งแรกเลยก็คือถ้าเขารู้สึกว่าเราจะมาเกาะแกะมาจีบลูกสาวเขาเขาก็จะให้ทำข้าวหมกแต่ที่คุณพ่อของผมทำข้าวหมกอยู่นี่นะครับไม่ได้หมายความว่าจะมาจีบลูกสาวเขานะครับเพียงแต่เป็นการแสดงให้ดูเป็นภาพยนตร์สารคดีเท่านั้นเองครับ และถ้าไปที่แห่งหนตำบลใดแล้วเจ้าภาพชอบใจเขาจะมอบชุดประจำหมู่บ้านให้เป็นชุดใหญ่ปักดิ้นทองหลังจากนั้นก็จะมีการเต้นรำครับแต่ก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีในชนบทไม่ใช่ในเมืองใหญ่หรือในเมืองหลวงเวลาผ่านไปสิบกว่าปีเมื่อประเทศเปิดแล้วความเจริญจากภายนอกเข้ามาแล้วสังคมของอุซเบกิสถานก็เป็นสากลมากยิ่งขึ้นครับการเลี้ยงข้าวการทานข้าวก็ยังมีเหมือนเดิมแต่การจะมาเต้นรำทราบมาว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะมีแล้วนะครับ
Он по-джигитски танцует, заметила, да?
А он не по-узбекски, он как по-джигитски танцует, а? Он по- вообще не по-узбекски танцует.
ก็เหมือนกับเมืองไทยสมัยก่อนโน้นนะครับ คุณพ่อเล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่ท่านยังเป็นเด็กเล็กอยู่ สี่ห้าสิบ ปีย้อนหลังกลับไปในอดีต แม้แต่คนกรุงเทพเองก็ตามนะครับ เวลาเดินทางไปที่หมู่บ้าน ก็จะเป็นเรื่องใหญ่ที่ทุกคนจะต้องวิ่งกันมาดู ยิ่งถ้าเป็นฝรั่งมังค่า หรือชาวต่างชาติด้วยแล้วแล้วก็ ไกลแค่ไหนก็ต้องปั่นจักรยานมาดูกันครับ ท่านผู้ชมครับ สังคมของชาวชนบทในเอเชียกลาง หลังจากเป็นคอมมิวนิสต์มานานหลายสิบปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศอุซเบกิสถาน ซึ่งเคยเป็นหนึ่งในสิบห้า สาธารณรัฐของสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นประเทศหลังม่านเหล็ก สมัยก่อนไม่มีคนภายนอกรู้นะครับว่าความเป็นไปในสหภาพโซเวียตเป็นอย่างไร และคนภายในสหภาพโซเวียตก็ไม่เคยรู้เลยว่าโลกภายนอกเป็นอย่างไรครับ เมื่อมีชาวต่างชาติหรือพวกที่เรียกว่าอินนัสตรานีมาเยือนในหมู่บ้านจึงเป็นเรื่องใหญ่มากๆ หลายแห่งถึงขนาดต้องมารอเข้าคิว เพื่อที่จะจับมือ ถ้าไปในชนบทไกลจริงๆ ก็จะมีคนต้มน้ำให้อาบ เอากิ่งไม้มาทุบ เพื่อให้ใช้ถูหลัง ผู้คนจะมารุมดูชาวต่างชาติว่าหน้าตาเป็นอย่างไร ที่ผมพูดอยู่นี่นะครับ คือเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปในอดีต ในปัจจุบันไม่มีให้เห็นแล้วล่ะครับ สังคมทุกตรอกซอกมุมของเอเชียกลาง เป็นสากล ไม่มีใครสนใจใครแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมตระเวนไปตามหมู่บ้านสมัยก่อนโน้น เพียงแต่มีเงิน สิบถึงยี่สิบ ดอลลาร์ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท ซึ่งเป็นค่าเงินในสมัยที่ หนึ่ง ดอลลาร์ มีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า บาท เอาเงินแค่นี้ไปให้คนทั้งหมู่บ้านในชนบท จัดพิธีทางวัฒนธรรม ประเพณีอะไรพวกนี้ พวกท่านเหล่านั้นนะครับ ก็ยินดีทำให้ทั้งหมดเลยล่ะครับ หรืออาจจะใช้เงินเพียงแค่ ห้า ดอลลาร์ ก็เป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท จ้างเด็กแต่งชุดพื้นเมือง มาแต่งหน้าแต่งตา และใช้ดอกไม้ท้องถิ่นประเภทหนึ่งทาคิ้ว เพื่อให้โตขึ้นมาแล้วเป็นคนคิ้วดกครับ
ที่เขา ใช้ทาผม ใช้ทาคิ้วนี่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช้ทาคิ้วเนี่ย เรียกว่าอุสมา
Ke bu yoqdan qo'shing.
แล้วจะเป็นอย่างนี้ครับช่วยบำรุงคิ้วบำรุงผม เราประเภทสำเร็จก็มีนะครับแต่ถ้าเป็นชาวบ้านแถบนี้แล้วเนี่ยเขาจะไปถอนเอามา ตามบริเวณรอบๆบ้านนี่แหละครับ ทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อหาที่ไหน เรียกว่าไม่ต้องไปซื้อของต่างประเทศมาใช้นะครับ ในบ้านเราเนี่ยคนมีผมงอกเยอะ แล้วก็คิ้วงอกก็มีนะฮะอย่างผมนี่ก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย บางทีเราต้องเสียสตังค์เป็นร้อยบาทต่อเดือนทีเดียวนะครับในการที่จะ ทำให้ผมเป็นสีดำแต่ในประเทศนี้ใช้วัสดุจากธรรมชาติครับ
ท่านผู้ชมครับ สมัยก่อนนู้น สิบ หรือ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เมื่อไปในสวนผลไม้ของใคร จะไปขอถ่ายทำก็ได้เลยนะครับ กลับมาเรื่องของการร้องรำทำเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าเรื่องนี้อยู่ในสายเลือดของชาวเอเชียกลางจริงๆ บ้านเราคงไม่มีให้เห็นนะครับ ที่เดินไปด้วยกันแล้ว สุภาพสตรีหมุนเนื้อหมุนตัว เหมือนฝ่ายบุรุษถามว่าคุณทำอะไร ฝ่ายสตรีตอบว่าฉันก็จะเต้นรำตามแบบหมู่บ้านของฉัน ให้คุณได้ดูนั่นเองครับ เหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้นในบ้านเรา เราก็คงจะหาว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ค่อยจะเต็ม แต่ถ้าเป็นในชนบทห่างไกลในประเทศเอเชียกลาง เมื่อในอดีตนานมาแล้ว ก็คงจะเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ท่านผู้ชมครับ คุณพ่อของผมใช้เวลาในการเยือนถิ่นเอเชียกลาง ครั้งละเกือบเดือนเลยนะครับ และท่านก็มีประสบการณ์ในการเห็นการเต้นรำของสตรีชาวอุซเบกอยู่เยอะเลยล่ะครับ และที่แปลกที่สุดเลยนะครับก็คือการแต่งงานของชาวเอเชียกลางในสมัยก่อน ที่ในระหว่างพิธีเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวจะไม่พูดคุยกันแม้แต่คำเดียว ไม่ว่าจะพิธีกี่วันก็ไม่พูดกันนะครับ แถมยังต้องทำหน้าบึ้งใส่กันตลอดเวลา ยิ่งเวลาสวมแหวนแต่งงาน ต้องทำลักษณะเหมือนกับว่าไม่อยากจะสวมแหวนแต่งงานให้กันและกัน อยากจะรู้ว่าคนเอเชียกลาง คนที่เรารู้จักแต่งงานกันหรือยัง ก็ให้ดูที่นิ้วมือนะครับ ถ้าเป็นคนที่แต่งงานแล้ว ก็จะสวมแหวนแต่งงานที่นิ้วนาง ส่วนในเรื่องของพิธีที่เป็นทางการ คู่บ่าวสาวจะต้องไปที่อำเภอ เจ้าบ่าวเจ้าสาวจะต้องไปทำท่าทางเซ็นชื่อ แบบไม่อยากจะเซ็นในทะเบียนสมรส จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนจะเป็นผู้ประกาศว่าการสมรสครั้งนี้สมบูรณ์แล้ว สองคนนี้เป็นเสมือนคนคนเดียวกันแล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าเป็นเมืองไทยบ้านเรา คู่สมรสจะไปจดทะเบียนสมรสกันที่ว่าการอำเภอ ก็ไปกัน สองสาม คนเท่านั้นเองนะครับ แต่ที่เอเชียกลางบางประเทศจะต้องไปกันหลายสิบคน ไปเป็นสักขีพยาน เมื่อเสร็จพิธีที่เป็นทางการแล้วนะครับ ก็จะมีการปรบมือ และจะเริ่มเต้นรำกันจากที่ว่าการอำเภอนั้นเลยล่ะครับ หลังจากลงนามในทะเบียนสมรสแล้ว ก็จะต้องมาที่บ้าน เพื่อนฝูงจะต้องเอาพรมมาปูให้เข้าบ้าน เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะต้องทำหน้าบึ้งเดินเข้ามาในบ้าน และก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือห้ามพูดคุยกันเลยแม้แต่คำเดียวครับ ท่านผู้ชมครับ พิธีการแต่งงานของคนเอเชียกลางนี่ยาวนานมากเลยนะครับ มีการให้ญาติพี่น้องเข้ามาแสดงความยินดีและให้ของขวัญ ส่วนเจ้าภาพก็จะต้องปิดหน้า การนั่งในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส ชายและหญิงก็จะต้องนั่งกันคนละที่ จะมานั่งปนกันไม่ได้นะครับ ในงานก็มีการจ้างนางรำเก่งๆ มาเต้นรำด้วยนะครับ ส่วนแขกในงานก็จะมีการให้ทิป การให้ทิปก็ถือธนบัตรเอาไปให้นักเต้นเลย หรือแม้แต่เราเองที่เป็นแขกที่กำลังเต้นอยู่ ใครชอบเขาก็อาจจะเอาธนบัตรมาให้เรา เราก็ต้องรับนะครับ ถ้าไม่รับก็จะถือว่าเสียมารยาทอย่างยิ่งเลยล่ะครับ ท่านผู้ชมครับ แขกที่มีชื่อเสียง แขกสำคัญ แขกพิเศษ ก็จะได้รับเชิญให้ไปที่ไมโครโฟน เพื่อกล่าวอวยพร และในห้วงช่วงหนึ่ง แขกจะต้องทยอยไปนั่งกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว และดื่มอวยพร ซึ่งเรื่องนี้แปลกมากเลยนะครับ เพราะว่ามุสลิมจะไม่ดื่มเหล้าดื่มไวน์ แต่มุสลิมในเอเชียกลางกลับใช้เหล้าวอสก้าและใช้ไวน์เพื่อใช้ดื่มในการฉลอง อันนี้คือการแทรกแซงทางศาสนา และวัฒนธรรมที่สมัยก่อน พวกรัสเซียจากสหภาพโซเวียตใช้กับคนมุสลิมในเอเชียกลางครับ ท่านผู้ชมครับฤดูร้อนในประเทศเอเชียกลางถือได้ว่าร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับร้อนจนขนาดว่าผู้คนจำนวนไม่น้อยพร้อมที่จะกระโดดลงไปในสระหรือหนองน้ำที่อยู่ริมถนนหรือกระโจนลงไปในน้ำพุที่มีอยู่จำนวนมากในเมืองต่างๆแม้แต่ในเมืองหลวงเองนะครับก็ยังมีอยู่หลายแห่งในเมืองไทยบ้านเราก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะครับที่ผู้คนจะกระโจนลงไปในน้ำในสระหนองคลองบึงที่อยู่กลางเมืองหลวงแต่ที่กรุงทัชเคนต์ที่เป็นเมืองหลวงของอุซเบกิสถานปรากฏว่าในหน้าร้อนตอนกลางวันนั้นจะเต็มไปด้วยเยาวชนคนอุซเบกอายุตั้งแต่พอเริ่มเดินได้จนถึงขนาดวัยรุ่นมาลงเล่นน้ำกันครับ
ในประเทศอุซเบกิสถานเนี่ยนะฮะ อากาศร้อนมากจริงๆครับ วันนี้เนี่ยวันที่สิบสี่ กรกฎาคมนะฮะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อากาศร้อนมากกว่าสี่สิบองศาเซลเซียสครับ พอถึงหน้าร้อนเมื่อไหร่นะฮะรัฐบาลจะเปิดน้ำพุทุกแห่งเลยครับเปิดน้ำพุเพื่อจะให้อากาศเย็นขึ้นเด็กๆก็ไปเล่นน้ำพุกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนหรือว่าเลิกโรงเรียนแล้วหรือแม้แต่เป็นวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้แหละครับ เป็นสิ่งที่แปลกมากนะครับแต่ว่า พอหน้าร้อนครับไม่มีทางไปที่ไหนที่นี่ air condition ก็ไม่มากนะอย่างเดียวก็คือทำไมครับกระโดดน้ำพุเล่นกันนะฮะ อย่างบรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่แหละครับ
ท่านผู้ชมหลายท่านคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมมุสลิมที่เอเชียกลางไม่ค่อยปฏิบัติตามหลักศาสนาสักเท่าไหร่ เมื่อสอบถามไปแล้วนะครับก็ได้คำตอบดังนี้ครับว่านี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งของการแทรกแซงทางศาสนาและวัฒนธรรมของสหภาพโซเวียตในอดีตดังนั้นท่านผู้ชมจะเห็นภาพที่ทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกไปถ่ายมาในหลายวาระหลายโอกาสว่าแทบจะไม่ค่อยเคยเห็นสตรีมุสลิมในเอเชียกลางคลุมฮิญาบหรือใช้ผ้าคลุมศีรษะเลยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับมุสลิมในเอเชียกลางอาจจะแต่งตัวโป๊มากกว่าคนในภูมิภาคอื่นเสียอีกในชานกรุงทัชเคนต์ก็มีสระน้ำขนาดใหญ่ในหน้าร้อนคนอุซเบกทั้งหญิงและชายจะไปนอนอาบแดดกันณสถานที่แห่งนี้และท่านผู้ชมก็โปรดดูภาพกันเอาเองเถอะครับ ท่านผู้ชมครับสมัยก่อนที่จะเป็นคอมมิวนิสต์ประเทศในเอเชียกลางมีผู้ปกครองที่เป็นอาเมียเป็นผู้ปกครองสูงสุดในแต่ละประเทศครับ ดินแดนทางตอนเหนือของแผ่นดินเอเชียกลางก็คือจักรวรรดิรัสเซียอันยิ่งใหญ่พระเจ้าซาร์ชอบเสด็จเยือนดินแดนต่างๆทางเอเชียกลางบรรดาผู้นำของอาณาจักรทางเอเชียกลางเหล่านี้ก็จะรีบก่อสร้างสถานที่ที่ใช้รับเสด็จครับอย่างเช่นในประเทศอุซเบกิสถานมีพระราชวังแห่งหนึ่งสร้างไว้เพื่อรับเสด็จพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแต่ปรากฏว่าพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองและราชวงศ์โรมานอฟของรัสเซียโดนปฏิวัติบอลเชวิกเมื่อคริสตศักราช หนึ่งพัน เก้าร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันทุกวันนี้ก็จึงเปิดพระราชวังแห่งนี้ให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวครับ ปัจจุบันทุกวันนี้เมื่อรัสเซียเจริญ อินเดียรุ่งเรือง และจีนกลายเป็นมหาอำนาจเบอร์ต้นๆของโลก เอเชียกลางซึ่งเป็นดินแดนอยู่ระหว่างจีน อินเดีย และรัสเซียก็พลอยรุ่งเรืองไปด้วย จากเมืองที่เคยร้างก็กลายเป็นเมืองและประเทศที่มีชีวิตชีวา เดี๋ยวนี้ไปในเอเชียกลางก็จะเห็นนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลยล่ะครับ โดยเฉพาะพวกงานโอท็อปซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นต่างๆ ก็เริ่มฟื้นคืนชีพ มีการนำมาผลิตอวดนักท่องเที่ยวกันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยล่ะครับ และที่ฟื้นอย่างมากก็คือถนนศิลปะ ซึ่งเป็นถนนคนเดินมีทั้งกลางวันและกลางคืน จะเห็นว่าถนนศิลปะและถนนคนเดินเป็นแหล่งรวมของเผ่าพันธุ์คนในประเทศนั้นๆ อย่างในประเทศอุซเบกิสถาน เราก็จะได้เห็นชาวเกาหลี ซึ่งเป็นคนกลุ่มน้อยในประเทศนี้ด้วยนะครับ
คืออย่างนี้นะครับในประเทศอุซเบกิสถานเนี่ยนะครับ ท่านจะเห็นว่ามีชาวเกาหลีนั้นอยู่เยอะมากนะครับ ที่ว่าอยู่เยอะมากนั้นเพราะอะไรครับเพราะตกค้างตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะแล้วท่านจะเห็นว่าไปที่ไหนจะเจอแต่หน้าเกาหลีนี่ประมาณซะผมว่าประมาณสักเกือบจะสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนแบบในประเทศนี้นะครับ ทีนี้พอตกค้างอยู่แล้วนี่นะฮะรัฐบาลเกาหลีก็ไม่อยากจะเอากลับนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือหรือว่าทางเกาหลีใต้ครับแล้วคนพวกนี้ก็เกิดมานะฮะรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเขานี่ก็เกิดในประเทศอุซเบกิสถาน ถ้าเป็นสมัยนั้นนะบอกว่าเกิดในประเทศสหภาพโซเวียตนะแล้วตัวพวกเขาเองเขาก็ถือว่าเขาเป็นชาวโซเวียตแต่ตอนนี้นะจะต้องถือว่าตัวเองนั้นนะฮะเป็นชาวอุซเบกิสถาน
และตามร้านรวงต่างๆ ก็จะมีเด็กต่างเผ่าพันธุ์มาช่วยกันทำงาน เรียกแขก คอยจดว่าลูกค้าต้องการอะไร และที่นิยมกันมากๆ และเหมือนกันทุกแห่งทั่วโลกก็คือการวาดภาพเหมือนครับ ในเอเชียกลางจะชอบอวดเรื่องของกำลังและพลังของร่างกาย บนถนนยามราตรี ก็จะมีผู้คนมาอวดเรื่องของการยกลูกตุ้มน้ำหนักกันเยอะอยู่พอสมควรครับ ท่านผู้ชมครับ ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลก ได้รับใช้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของเอเชียกลางสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วนะครับ และเวลาของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกได้หมดลงแล้ว ผมและทีมงานรายการเปิดเลนส์ส่องโลกต้องขอกล่าวคำว่า นิทราราตรีสวัสดิ์พบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ สวัสดีครับ